พ่อคะ ทำไมเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อเป็นลมเหรอ
เปล่าค่ะเขากินยาไปแล้วตอนนี้หลับไปแล้วค่ะ อารมณ์ดีขึ้นมากแล้วแต่เมื่อกี้นี้ขาดการควบคุมไปเลยปาของทุกอย่างลงบนพื้นฉันก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่มาจับเขาเอาไว้ ทางเราน่ะใช้เวลาเยอะมากกว่าเขาจะยอมกินยานะคะ
ผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เคยมาหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะอายุหกสิบกว่ามั้ง เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเก่าของลุงเฉียง
หกสิบกว่า
เพื่อนเก่าเหรอ
อืม
เขามีลักษณะยังไง
เขาใส่แว่นตาดำแล้วก็ผมขาวทั้งหัวค่ะ
ผมขาวเหรอ
ไม่ต้องเดาแล้ว ยี่เสี่ยวเทียนมาแน่
อดีตตำรวจหญิงใกล้คลอดช่วยเหลือคนน่าสงสารโดนโจรยิงตายทั้งกลมเขาเอาเรื่องนี้มากระตุ้นพ่อฉันแน่ๆเลย
เขาไปนานแค่ไหนแล้ว
สักสิบนาทีได้ค่ะ
นี่คุณจะไปไหนเนี่ยฮะ
เขาทำร้ายพ่อฉันขนาดนี้ฉันต้องจับเขากลับไปแจ้งข้อหาข่มขู่
พวกเราแค่เดาอาจจะไม่ใช่เขา
หาฉันอยู่เหรอ
แกต้องการอะไร
ใจเย็นใจเย็น
งานนี้เจ๋งเหมือนกันนะ มั่วกับเมียคนอื่นตอนนี้จะมั่วกับมาดามด้วยมาดามเหงามากเลย
อย่ามาไร้สาระแกพูดอะไรกับพ่อฉัน
พูดอะไรนะ ยังไงเขาก็เป็นญาติของผู้เสียหายเป็นเพราะฉันไม่มากก็น้อยฉันเยี่ยมพ่อเธอหน่อยไม่ผิดกฎหมายบ้าง
ไม่ต้องโมโหเขาหรอกเพราะเขาไม่ใช่คน ทำร้ายคนแก่ โรยเกลือไว้บนแผลของคนอื่นระวังกรรมตามสนอง
พวกพยาบาลบอกฉันว่าพ่อเขาจำความไม่ได้ แต่พอเจอฉันพ่อของเธออารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีที่จริงฉันช่วยเขาต่างหากล่ะเธอควรจะขอบคุณฉันถึงจะถูก
ฉันขอเตือนนะถ้าพ่อฉันเป็นอะไรไปฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
ฉันสิไม่ปล่อยเธอถ้าเธอจะหาเรื่องลูกชายฉันฉันจะมาเยี่ยมพ่อเธอบ่อยๆฉันว่าพ่อเธอคงรับไม่ไหวจะมาเยี่ยมพ่อเธอจนกว่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เธอและจะน้องสาวหรือน้องชายก็ไม่รู้อีกคนนึงถึงตอนนั้นฆ่าตัวตายไม่เหลือซากเหลือแค่เธอ
ไอ้เศษเดนเอ้ย
อย่านะอย่าจะบ้าเหรอ
ยิงฉันเลยสิ
สติหน่อย
ฉันน่ะแก่มากแล้วแต่เธอยังเด็กมากเสียเปรียบนะเธอยังเด็กมากยังตัวดีอย่ายุ่งกับลูกชายฉันเองนะ
ปล่อยมือฉัน
เก็บปืนไว้ก่อน ผมบอกให้เก็บปืน
อย่ามายุ่งปล่อยฉันนะ ฉันจะหาข้ออ้างจับมันกลับไปเอาให้ตายไปเลย
ผมรู้ว่าคุณโมโหอยากจะฆ่าเขาผมก็อยากฆ่าเขาเหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าคุณเป็นตำรวจคุณฆ่าเขาตายเพราะความแค้นส่วนตัวอย่าลืมผลร้ายที่ตามมาเขาจงใจยั่วโมโหคุณ คุณหลงกลเขาได้ยังไง สติ